พี่โบ พี่โบใครมาวะ ใครมาวะลูก ใครมาวะ ใครมาวะ
หมา หอมตุดหมา หอมตุดหมา นี่มา มานี่มา ดูมาดูมา ดูมานี่เร็ว มานี่มา
จ๊ะเอ๊ะ
นี่บู บู
มางี้ลูก เบบี มางี้มา เบบีมา
มานี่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 เร็ว มานี่เร็ว ถนัดทางนี้หรือไงวะ
เลยอ่ะ พอคนหนึ่งนอนเสร็จมันพุ่งขึ้นเลยอ่ะ
ขนปลิวเลยเนี่ยเฮ้ย ขนร่วง ไอ้พวกเนี่ย
ถามจริงเนี่ยไปทำแบบนี้ให้มันเห็นจริงเหรอ
มันออกเสือเนี่ย
เออ
เสียงออกเสือเนี่ย
ลูกบี ลูกบีลูกบีอยู่ไหน ลูกบีอยู่ไหนวันนี้ลูกบีอยู่ไหน มาเที่ยวนอกบ้าน
เห็นไหม
บัส
ไซส์ไปทั่วเลย
ก็บัง เข้าปาก มันต้องมาแลกลิ้นกัน
ไปฝึกอย่างเดียว ลองไปตีมันทำไมล่ะ
น้ำมันตัด ยิงเหี้ยเหี้ย โอ้มาเนี่ย ไม่ต้องหันตูดไหนแดด
โอ้โหแดด
หันมาเนี่ย หันมาเนี่ยโบ
เนี่ยก็มันเคยไปฝึกมันนะโอ้ยตายไง
ปิดบู อะโซไวเฮ อะโซไวเฮพิทบู เขี้ยวเขี้ยวเขี้ยว มันเขี้ยวมันเขี้ยวเนี่ยมันเขี้ยวเนี่ยโอ้ยพี่บู เจ็บ พอแล้วล่ะพอแล้วล่ะ bye bye ก่อน
บ๊ายบาย ก่อน
bye พี่บู โอ้ย
ลูกบี
โอ้ยคอเคล็ดโอ้ยคอเคล็ด
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย